อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก มีภาพสวยด้วยรุ้งกินน้ำจ้า ดูสิคะ งดงามเชียว วันนี้รุ้งกินน้ำ กินน้ำที่สวนยางค่ะ ดูนะคะ อืมเนื่องจากฝนตกแต่เช้ามืด โอ้ย รุ้งกินน้ำเต็มตัวเลยนะคะ งดงามมาก ดูสิคะ แสงแบบชัดมาก สวยจริงๆ มีเรื่องตื่นเต้นแต่เช้าเลย ดีใจจัง ว้าวว้าวว้าวแสงชัดมาก เขาบอกเขาบอก อืม ดูสิคะ อืมอ้าว แสงเริ่มจะหมดแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้ารุ้งกินน้ำ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะคะ แล้วไว้ค่อยพบกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบจ้า สวัสดีค่ะ